เต็มอิ่มนั่งเลยจ้านั่งเลยครับครูนะครับ เชิญเลยจ้าใครที่ยังไม่เตรียมอุปกรณ์มาก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับนะหรือไม่จะหยอดตู้ก็เชิญเลยจ้ารับพรจากหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยก็นะครับ ก็ท่านก็จะได้มีภารกิจพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ที่สวนสาธารณผลนะครับนะพรุ่งนี้หลวงพ่อให้ความเมตตามอบของมาให้ห้าร้อยชุดนะครับเพื่อจะมอบให้กับผู้ยากไร้ในเขตเทศบาลเมืองอินนะ
ก็มียังมีเยอะอยู่แต่ว่าพระปัจจุบันนี้เราก็จะ อาจจะแตกต่างจากครั้งใน พุทธกาล ความ เคร่งครัดในพระธรรมพระวินัยก็อาจจะต่างกันไป บางครั้งเราก็อาจจะเหมือนกับ ได้เห็นบ้างได้ยินบ้างพระที่ บางทีมีอาการไม่สำรวม ยกตัวอย่างเช่นเมื่อ สามสี่วันก่อนเนี่ยมีญาติโยมส่ง ส่ง คลิปมาให้หลวงพ่อช่วย อธิบายหน่อย ว่าอันนี้ผิดพระธรรมวินัยไหม เป็นภาพของพระที่ปีนกำแพงกระโดดลงมา แล้วก็วิ่งไปช่วยชาวบ้านญาติโยม พระท่านก็สวมใส่เฉพาะอังสะกับสบงนะ ไปช่วยใคร ช่วยเจ้าของร้านค้า ซึ่งกำลังถูก ผู้ไม่ประสงค์ดีนะ กำลังจะจะเอามีดปาดคอเอานะ โดยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบจริงๆ แต่ว่าพระท่านได้ยินเสียงร้องให้ช่วยท่านก็ปีนกำแพงกระโดดลงไปสองรูปนะวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วเลย นะ ชาวบ้านบางคนมองในมุมว่าเออมันไม่สำรวมเนาะเป็นพระไปกระโดดกำแพงนะ ปีนกำแพงกระโดดลงมา หลวงพ่อมองแล้วรู้สึกเอ็นดูท่านด้วยซ้ำไป เออน้ำใจของท่านเนาะแล้วถ้าเกิดท่านไม่กระโดดลงไปแล้วญาติโยม ตายล่ะ นะ เพราะฉะนั้นบางที สิ่งเหล่านี้มันต้องมองกันที่เจตนานะญาติโยมถ้าท่านมีเจตนามี